ครับ สวัสดีครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนทำการแปลงไฟล์นะครับ ไฟล์ PDF นะครับ จะมาแปลงเป็น JPG นะครับ เราก็ มีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่ามีไฟล์ PDF อยู่แล้วนะครับ จะทำเป็น JPG เพื่อที่จะเอาไป แปะหรือว่า ทำเป็น point ต่างๆนะครับ มันก็จะ insert เข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้าไปที่ Google นะครับ ใน Explorer นะครับ ไป search หานะครับพิมพ์ว่าเมื่อกี้เราพิมพ์ ว่าแปลงไฟล์นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ แอปแปลงไฟล์ PDF เป็น JPG นะครับ เมื่อเรา ทำการค้นหานะครับ ให้มาเลือกที่ ตัวที่ใช้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ดีกว่านะครับ แปลงไฟล์ เมื่อกี้เราลองใช้ไปแล้วนะครับ ให้มาใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ดีกว่านะครับ PDF เป็น JPG นะครับ เพราะว่าบางตัวนะครับ ถ้าหากว่า บางบริษัทเนี่ยจะล็อก ไม่ให้เข้า พวก มัลติมีเดียได้นะครับ ให้มาใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ สะดวก ตัว pdf.io นะครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็มีให้ที่เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ PDF นะครับ PDF เป็น JPG นะครับ ก็ข้างบนก็จะมี คอลัมน์นะครับ Word เป็น DPF นะครับ JPG เป็น DPF นะครับ PNG เป็น DPF Excel เป็น DPF นะครับ PPT เป็น DPF นะครับ อันนี้ มีเยอะนะครับ PowerPoint นะครับ ตอนนี้ PDF PDF เป็น Word นะครับ PDF เป็น JPG นะครับ PDF เป็น HTML นะครับใน คำสั่งของ Explorer นะครับเป็นที่อยู่นะครับ PDF เป็น Excel PDF เป็น PNG นะครับนี้เราต้องการ ไฟล์ PDF เป็น JPG นะครับเราก็กดตัวนี้นะครับพอกดก็จะขึ้นมาให้เลือกไฟล์นะครับสมมติว่าเดี๋ยวเราให้เลือก PDF เป็น Word ถ้า PDF เป็น Word ก็ จะเป็นตัวสี น้ำเงินตัวนี้นะครับ PDF เป็น JPG ที่เราต้องการตัวนี้นะครับ ก็ทำการเลือกไฟล์ นี้พอเลือกเข้าไปเนี่ยนะครับ ในโฟลเดอร์เนี่ยก็จะ ที่ เราแสดงให้เห็นเป็น ตัวใหญ่นะครับ อันนี้รูปเล็ก ขยายเป็น ตัว ไฟล์ของมันนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ JPG นะครับ อันนี้ที่เป็น PDF นะครับ PDF เราต้องการ เช่นเราต้องการตัวนี้นะครับ กดความปลอดภัย 7 ข้อนะครับมันก็ Open นะครับทีนี้มาที่ หน้าต่างนี้ก็จะมีเป็น 2 หน้าต่างนะครับ2คอลัมน์อยู่นะครับจะเป็นแปลงหน้านะครับแปลงหน้าก็คือ แปลงทั้งหน้านะครับจาก PDF เป็น JPG เลยนะครับแล้วก็แยกภาพออกมาแยกภาพออกมาก็คือภายในของ PDF เนี่ยถ้ามีไฟล์ย่อยๆนะครับ รูปย่อยๆนะครับก็จะแตกออกมาเป็นภาพย่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับเป็น ไฟล์ บีบอัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเป็นแปลงเป็นหน้านะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะทำการประมวลผลเสร็จแล้วนะครับเร็วมาก นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ จะเข้าไปใน Google Drive นะครับ หรือว่าตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ในของมือถือนะครับ Google Drive ก็ iPhone นะครับ ทาง iPhone ได้เลยนะครับระบบ iOS นะครับหรือว่า Dropbox นะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ในคอมนะครับใน PC แล้วก็กดได้เลยนะครับ ปรากฏเนี่ยไฟล์ก็จะมาแล้วนะครับตัวนี้ นะครับ มาแล้วก็ เสร็จแล้วเปิดได้เลยนะครับเปิดก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นJPG ที่เราต้องการนะครับ รูปก็จะไม่แตกนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรา ไปทำการ แปลงไฟล์นะครับ หรือก๊อปไฟล์เข้ามาแปลง ในตัวอื่นเนี่ย รูปก็ สีอะไรพวกนี้ก็จะแตกครับพิกเซลก็จะแตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ไม่แตกนะครับ สียังใช้ได้อยู่นะครับ พอ เราสามารถที่จะเอาไป แปะ insert นะครับ ในไฟล์ Excel หรือว่าไฟล์ Word ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น ไฟล์รูปภาพที่สมบูรณ์นะครับ มาดูในส่วนของ เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้า back กลับไปเนี่ยมันจะเป็นคำสั่งใหม่นะครับ ก็ไปเริ่มใหม่นะครับ เป็น ที่เรายกตัวอย่างเมื่อกี้ PDF นะครับ ลองแปลงเป็น JPG นะครับ ที่แยกออกมาเป็น ส่วนเป็นส่วนเป็นรูปเป็นรูปนะครับ ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ จะมี ขึ้นเป็นตัวย่อยๆมานะครับ เขาก็จะ บีบอัดให้มา ได้นะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ เอาใหม่นะครับ เลือกไฟล์แล้วก็ PDF นะครับ PDF แยกออกมาเป็นส่วน ประมวลผล กดประมวลผลก่อนนะครับ เมื่อกี้เรายังไม่กดนะครับ ก็จะขึ้นมาไฟล์เป็น บีบอัดมาแล้วนะครับ บีบอัดมาก็จะเป็นไฟล์ย่อยๆ ขนาดเล็กๆ ที่อยู่ใน Acrobat นะครับ ก็จะเป็น ไฟล์ย่อยๆนะครับ อันนี้ไฟล์ย่อยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์เล็กๆที่เรา ทำการบันทึกในส่วนของ DPF มานะครับ ตัวนี้ก็จะ สามารถที่จะ เซฟเป็น ไฟล์ JPG ย่อยได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไป ทดลองเล่นได้นะครับ จำที่อยู่ตัวนี้ไว้นะครับ dpf.io.th นะครับ PDF นะครับตัวนี้ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับของไทยนะครับนี่ของไทย มีหลายภาษานะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับมาแนะนำการแปลงไฟล์นะครับ DPF เป็น JPG หรือไฟล์อื่นๆนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ